เรื่องเที่ยวเช้านี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องเที่ยวเช้านี้ สำหรับวันนี้ก็จะมาพูดคุยติดตามเกี่ยวกับสองโครงการก่อสร้างบนทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า หรือที่รู้จักกันดีก็คือเส้นทางถนนพระรามสอง ซึ่งแต่เดิมเนี่ยประกาศปิดตำนานก่อสร้างให้เสร็จภายในเดือนมิถุนายน หกแปด แต่สุดท้ายแล้วก็เช่นเคยคือต้องเลื่อนออกไปอีกแล้ว สำหรับโครงการทางพิเศษเนี่ยก็คือเป็นทางด่วนสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก โดยจะมีระยะทางอยู่ที่ สิบแปดจุดเจ็ด กิโลเมตรของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด ห้า สัญญา ตอนนี้เรียกว่าก้าวหน้าไปแล้วถึง แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ามีความรวดเร็วกว่าแผนถึง สี่ สัญญา ซึ่งสัญญาที่สี่เนี่ยเป็นสัญญาที่สะพานขึงคู่ขนานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนนี้เปิดให้บริการแล้ว ส่วนสัญญาที่ห้า คืองานระบบจัดเก็บค่าผ่านทาง ระบบควบคุมจราจรและระบบสื่อสาร ซึ่งยังมีความล่าช้าอยู่ ก็ยังมีการเตรียมหาผู้ประมูลเพื่อหาผู้รับ ก็ยังมีการเตรียมประมูลเพื่อหาผู้รับจ้างมาทำงานในส่วนของด้านนี้นะครับ การทางเองเนี่ยเขาก็พยายามเร่งรัดโดยมีมาตรการ ให้ผู้รับจ้างเนี่ยจ้างเพิ่มกำลังคนและเครื่องจักรเพื่อก่อสร้างได้ตามแผน แล้วก็ ยังเน้นถึงความปลอดภัยซึ่งต้องไม่กระทบต่อผู้ใช้ทาง โดยคาดว่าการก่อสร้างทั้งโครงการเนี่ยสิ้นในเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกแปด แล้วก็จะพิจารณาแนวทางเปิดให้ประชาชนได้เริ่มใช้กันเนี่ย ภายในปี สองห้าหกแปด เหมือนกัน แต่ก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่า จะเสร็จทันหรือเปล่า หรือยังล่าช้าต่อไป สำหรับอีกโครงการหนึ่งก็คือ ทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หรือว่ามอเตอร์เวย์หมายเลข แปดสิบสอง สายบางขุนเทียน เอกชัยบ้านแพ้ว หรือว่าเป็น เอ็ม แปดสิบสอง ระยะทางอันเนี้ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลนะครับ เฟสแรกก็จะสร้างอยู่ช่วงบางขุนเทียน เอกชัย สามสัญญา ตอนเนี้ยคืบหน้าไปแล้วจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สำหรับช่วงเอก เอกชัยบ้านแพ้วเนี่ย สิบ สัญญาก็คืบหน้าไปแล้ว เจ็ดสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ คาดว่าตัวงานโยธาจะแล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายนเช่นกัน ส่วนงานระบบยังอยู่ในการคัดเลือกเอกชนให้ร่วมลงทุน โดยคิดว่างานระบบเนี่ย ปลายปี หกแปดถึงหกเก้า นี่ น่าจะหาผู้ ว่าจ้างได้เสร็จแล้วก็คิดว่าน่าจะทำแล้วก็เริ่มเก็บงานระบบ เสร็จในช่วงปลายปี เจ็ดสิบ สำหรับการเปิดแบบเก็บค่าผ่านทางเนี่ยคาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงปี เจ็ดหนึ่งเป็นต้นไปนะครับระหว่างรองานระบบ สองถึงสาม ปีก็ระหว่างที่รองานระบบไปก็คิดว่าโดยเขาแพลนว่าจะเปิดให้ประชาชนใช้บริการโดยไม่คิดค่าผ่านทางก็ฟรีๆกันไปก่อน สองถึงสาม ปี แล้วเดี๋ยวพอระบบเสร็จก็ค่อยมาเก็บเงินกันทีหลังสำหรับใครที่ยังจำกันได้ว่ามีอุบัติเหตุ ที่เกิดขึ้นบนถนนพระรามสอง สองครั้งล่าสุดนะฮะก็คือคานปูนแล้วก็โครงเหล็กก่อสร้างมอเตอร์เวย์ถล่มลงมาทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงหกรายตรงนี้ แล้วยังมีคนบาดเจ็บอีกหลายรายก็ยังไม่รู้ว่าจะสรุปกันต่อไปหรือเปล่าตอนนี้ก็ ใช้เวลามาถึงประมาณสามเดือนแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ผลสรุปนะครับก็ล่วงเลยมากว่าสามเดือนแล้ว